ผมคิดว่า Private Banking เป็นธุรกิจที่โดน Digital Disruption ยากมาก คุณเคนลองนึกภาพว่าวันนี้เนี่ยเรามี AI เรามีดิจิทัลอยู่เบื้องหลัง แต่เราใช้ people เป็น touch point เจอกับลูกค้าในการให้บริการ เพราะฉะนั้นแน่นอนมันน่าประทับใจมากกว่า คุณดีลกับ AI โดยตรงอยู่แล้ว
การเป็น RM ที่ไทยพาณิชย์เราได้ benefit หรือว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์ต่อการทำงานนี้มากครับ
การที่เราอยู่องค์กรใหญ่ ที่มีการปรับตัวตลอดเวลาอย่างไทยพาณิชย์เนี่ยมันได้เปรียบองค์กรขนาดเล็กอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าดูภาพไทยพาณิชย์เนี่ยเรามี SCB AM เรามี SCB Security เรามี SCB Julius Baer เรามี EIC หรือเรากำลังจะมี Token X นะครับบริษัทเหล่านี้เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์และ service เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย product on shelf ที่ RM จะเอาไปนำเสนอให้กับลูกค้าหรือนักลงทุนนั้น มันหลากหลายมาก ในแง่ของการเรียนรู้เรามีข้อมูลเซตความรู้อยู่มากมายมหาศาล มันเป็นส่วนหนึ่งที่เป็น privilege อยู่แล้ว ที่บริษัทขนาดกลางหรือขนาดเล็กไม่มี แต่ถ้าจะให้ผมแชร์ในส่วนของประสบการณ์จริงที่ผมทำงานอยู่ที่ SCB มาเป็นเวลานานนะครับ ผมว่ามันคือแนวคิดและวิธีการในการพัฒนาบุคลากรของ SCB มากกว่าที่ทำให้เราแตกต่างจากที่อื่น ที่ SCB Private Banking เนี่ยเรามีแนวคิดในการลงทุนกับตัวบุคลากร เรามีแนวคิดในการที่จะสร้างบุคลากรของเราขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าวิธีการที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ training มันรวมไปถึงในแง่ของ special projects หรือแม้กระทั่งการทำ job rotation เปลี่ยนไปทำ role อื่นๆทั้งที่มีการเปลี่ยนงานเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องออกจาก comfort zone ของตัวเอง ไปเจออะไรใหม่ๆ ไปเจอ challenge ใหม่ๆ ความยากใหม่ๆ ถูกไหมครับ ทุกครั้งที่เราสามารถที่จะ outcome ที่จะเอาชนะตรงนั้นมันได้ สิ่งต่างๆ เหล่านั้นมันจะกลายเป็น skill ของเรา ซึ่งพอผมมองย้อนกลับไปเนี่ยผมทำงานมากว่า 15 ปี skill set ของผมประสบการณ์ต่างๆ ความสามารถของผมเพิ่มสูงขึ้นมากที่สุดก็ที่ไทยพาณิชย์นี่แหละครับ สิ่งที่ผมได้รับมากที่สุดเลยก็คือโอกาสในการที่ผมจะได้รู้จักได้สัมผัสกับกลุ่มคนที่เรียกว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดในประเทศไทย จริงๆ กลุ่มคนเหล่านี้มีอะไรพิเศษมากมายให้เราเรียนรู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการที่เขาสร้าง wealth ของเขาขึ้นมา วิธีการที่เขาสร้างธุรกิจขึ้นมาเป็น self-made หรือแม้แต่กระทั่งวิธีการที่เขาต่อยอดจากธุรกิจที่เขารับมาจากคุณพ่อคุณแม่อีกทีหนึ่งวิธีการที่คนเหล่านี้เขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในช่วงที่มีอีเวนต์หรือสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องการลงทุน ถ้าเราเป็นคนที่รู้จักเฝ้าสังเกต เรียนรู้สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นประสบการณ์เป็นความรู้ที่เราหาไม่ได้จากตำราเล่มใด หาไม่ได้จากคลาสไหน แต่แน่นอนผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่หาค่าไม่ได้
ทราบมาว่าตอนนี้ที่ไทยพาณิชย์ก็มีโอกาสดีๆสำหรับคนที่สนใจงานด้านนี้อยู่ครับ อยากจะให้ลองแนะนำนิดนึงครับ
ผมคิดว่า private banking เป็นธุรกิจที่โดน digital disruption ยากมาก วันนี้เนี่ยนะครับใน private banking เองเนี่ยเราใช้เทคโนโลยี เราใช้ AI เราใช้ดิจิทัลเข้ามาผสมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์บริการของเราให้สู่ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น คุณเคนลองนึกภาพว่าวันนี้เนี่ยเรามี AI เรามีดิจิทัลอยู่เบื้องหลัง แต่เราใช้ people เป็น touch point เจอกับลูกค้าในการให้บริการ เพราะฉะนั้นแน่นอนมันน่าประทับใจมากกว่า คุณดีลกับ AI โดยตรงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ผมเชื่อว่าธุรกิจนี้ยังเป็นธุรกิจที่ใช่ ผมก็อยากจะขออนุญาตฝากไปยังผู้ที่มีโอกาสได้ชมคลิปนี้นะครับว่าหากคุณเป็นคนรุ่นใหม่ คุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความฝัน ว่าอยากจะทำหน้าที่ของ private banker ให้คุณลองมาคุยกับเราดูนะครับผมเองผมก็อยากที่จะร่วมงานกับคนรุ่นใหม่ไฟแรง มี passion เพื่อที่จะช่วยพัฒนาธุรกิจของ SCB แล้วก็ธุรกิจ Wealth Management ของประเทศไทยให้เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป สามารถเข้าทางเว็บไซต์ของธนาคารก็ได้นะครับหรือทาง QR code ที่จะขึ้นในตอนจบของคลิปวันนี้ครับ
โอ้วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณเคนสวัสดีครับ